ครับ สวัสดีครับ สวัสดีวันศุกร์นะครับ หลายคนน่าจะยังหยุดงานอยู่นะครับ แล้วก็หลายคนก็น่าจะเริ่มทำงานนะครับ ก็วันนี้เดี๋ยวก็จะไปทำงานเหมือนกัน ทีนี้เดี๋ยวทักทายกันก่อนนะครับ ทักทายกันก่อนเช้านี้นะครับ ก็สวัสดีนะครับวันทำงานวันแรก หรืออาจจะยังพักผ่อนกันอยู่นะครับ บางคนก็อาจจะศุกร์เสาร์อาทิตย์ทำงานทีก็น่าจะเป็นวันจันทร์นะครับ จันทร์ที่เท่าไหร่เอ่ย จันทร์ที่ 19 เนาะ ทีนี้เดี๋ยววันนี้จะมาแนะนำการใช้ตัว Google Sheet นะครับ เรียกว่า Project Counting นะครับ Project Counting ก็คือการนับเวลาโครงการนะครับซึ่งตัวการนับเวลาโครงการเนี่ยไม่ยากนะครับ อันนี้ผมสมมุติชื่อโครงการมา 1 โครงการแล้วกัน Project Counting นะครับ ให้เริ่มงานสักเดี๋ยวขอเปลี่ยนเป็นเริ่มงานใหม่เป็นสัก 1 มกราแล้วกันนะครับ เริ่มเป็นสัก 1 มกรา1 มกราแล้วก็แล้วเสร็จสัก 31 ธันวาปีนี้เนาะโอเคนะครับก็จะมีเวลาคงเหลือเราเนี่ยมันจะคำนวณให้อัตโนมัติอยู่แล้ว แต่สำคัญก็คือ เราจะให้มันสรุปเข้า LINE Group ให้เรายังไงนะครับ เดี๋ยวผมลองตั้งเวลานะครับว่าให้เอาข้อมูลชุดนี้นะครับ ข้อมูลชุดนี้เตือนเข้า LINE Group ให้เราทุกวันนะครับ เดี๋ยวขอเซตเวลานี้ตั้งตอนนี้ 7:46 นะ เดี๋ยวมันส่งสัก 7:47 แล้วกันตั้งเวลาไว้นะครับ 7:47 แล้วก็มาดูในส่วนของ LINE Group ว่า 7:47 เนี่ยจะมีอะไรส่งเข้ามาไหม ตอนนี้ 7:46 เนาะอีกนาทีนึง คือเดี๋ยวข้อมูลที่เราต้องการเนี่ยในส่วนของ Project Counting ตัวนี้เนาะมันก็จะส่งเข้ามาใน LINE Group ให้เรานะครับ เป็นการแจ้งเตือนข้อมูลว่าตอนนี้โครงการเรามันทำมากี่วันแล้วเหลือกี่วันนะครับ ซึ่งเดี๋ยวจะมาเพิ่มเติมในส่วนของการเอาตัวยอดเงินนะครับ ยอดเงินจาก S Curve มาเพิ่มให้ด้วยนะครับ สมมุติว่าตอนนี้มูลค่าโครงการเท่าไหร่ เบิกมาแล้วเท่าไหร่ไหมครับ 7:47 เห็นไหมโครงการ 3117 โปรเจกต์นะครับ วันเริ่มงาน 21อันนี้เป็นวันที่เดี๋ยวขอแก้ตรงนี้ก่อนนะครับ อันนี้นะครับก็เป็นเท่ากับก่อนนะ ขอแก้ใหม่อีกทีเท่ากับ 1 มกราเนาะโอเค ส่วนอันนี้ก็เขียนไปเลยพิมพ์ไปเลยครับ 1 มกราเนาะเดี๋ยวขอ copy มาแล้วกันนะครับ 1 มกราคมนี้พิมพ์เป็นวันเริ่มงานไปว่าจะจบเมื่อไหร่25 2021แล้วเสร็จ 31 ธันวาเนาะ โอเค ตรงนี้เดี๋ยวตั้งค่ามันเป็น ข้อความธรรมดาจะส่งใหม่ครับ ส่งเป็น 7:49 เนาะ 7:49 เดี๋ยวส่งใหม่นะครับจริงมันก็ส่งแล้วครับ แต่ว่าบังเอิญลืมเซตวันที่ให้มัน ตอนนี้เวลาทำงานของ Project Counting ก็คือ ทั้งหมด 364 วันนะ แล้วก็ทำงานมาแล้ว 105 วัน คงเหลืออีก 259 วันนะครับ อันนี้ข้อมูลตรงนะ แต่เดี๋ยวจะให้มันส่งใหม่ตอน 7:49 ลองดูครับอีกแป๊บหนึ่งนะครับ ดูว่ามันจะส่งให้เราจริงไหมครับ ดูอีกทีหนึ่ง ก็ประโยชน์ของมันก็คือ มันสามารถแจ้งเตือนเราได้ทุกๆวันนะครับ ทีนี้เวลาเอาไปประยุกต์ใช้เนี่ย ก็สามารถเอาไปประยุกต์ใช้ได้ว่าเราจะเอาไปแจ้งเตือนอะไรนะครับ มันไม่จำเป็นต้องแจ้งเตือนในส่วนของ Project Counting ก็ได้นะครับ เป็นแจ้งเตือนเรื่องอื่นๆก็ได้นะครับอ่ะ 7:49 นะครับ 7:49 นะครับ เห็นไหมฮะ ส่งมาให้เรา 7:19 ก็วันเริ่มงาน 1 มกราคมวันแล้วเสร็จ 31 ธันวา รวมเวลาทำงานทั้งหมดเนี่ย364 วันทำงานมาแล้ว 105 วัน คงเหลืออีก 259 วันนะครับ ตรงกับตัวนี้นะครับ เพราะฉะนั้นทุกๆวันนะครับ ทุกๆวันเนี่ย ถ้าเราเซตเวลาไว้ให้มันส่งตอน 8 โมงเช้านะครับ ทุกๆวันเนี่ยมันจะส่งให้ทุก 8 โมงเช้านะครับ เพราะฉะนั้นเวลาอยู่ใน LINE Group เนี่ยมันก็จะมี คนที่อยู่ในกลุ่มไลน์ร่วมกันหลายๆ คนก็จะได้รู้ว่า คือเป็นการแจ้งเตือนโดยที่ไม่ต้องใช้คนเตือนนะครับ ก็คือใช้ตัว Google Sheet นะครับที่เราเป็น set up ระบบไว้แล้วนะครับ ตัวนี้นะครับ ส่งเข้าไปใน LINE Group ทุกๆวันอ่ะทีนี้เมื่อกี้บอกว่างั้น ถ้ามันจะส่งได้เนี่ยเราส่งมากกว่านี้ได้ไหมนะครับ ส่งมากกว่านี้ได้ไหมส่งพวก มูลค่าโครงการหรือ แผนเบิกเงินเนี่ยเท่าไหร่นะครับ แล้วก็เบิกได้แล้วเท่าไหร่ ช้าเท่าไหร่อะไรเงี้ยสามารถทำได้ไหมก็ทำได้นะครับ ก็ทำได้เดี๋ยว จะลองทำดูแล้วกันเนาะที่ทำดูเดี๋ยวผม ทีนี้มันวิธีการส่งมันใช้ตัว เขียนโค้ดอยู่นิดนึงนะครับ เดี๋ยวผมจะขอ แก้ไขโค้ดตัวนี้ใหม่นะครับ ดูว่ามันสามารถส่งได้จริงไหมซึ่งเดี๋ยวเขียนโค้ดไว้แล้ว เดี๋ยวจะลองดูนะครับ โค้ด14 ช่องนี้นะครับ เดี๋ยวเขียนสคริปต์ตรงนี้ไว้แล้วนะครับ เดี๋ยวขอ Copy ตรงนี้ไปแล้วกัน โอเค มาที่เมื่อกี้ Copy ไหนมา Des Copy ตรงนี้เลยครับ อันนี้ขอแก้สคริปต์นิดนึง โอเคนะครับเรียบร้อย แล้วก็กด save ทีนี้เดี๋ยวขอแก้ไข ตรงช่อง Excel นะครับ ช่อง Excel ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะแทรกเข้ามาอีกนะครับ อันนี้เป็น ช่อง 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 นะครับ เดี๋ยวขอย้ายไอ้ช่องนี้นะครับ ช่องเวลามาที่ 14 โอเค ตรงนี้ก็จะเพิ่มอะไรฮะ ช่องที่ message ที่8 message ที่ 8 นะครับ message ที่ 8 8 นะครับ ตรงนี้เปอร์เซ็นต์นะครับ ก็เป็น ตรงนี้เป็นเปอร์เซ็นต์ plan เนาะ ก็คือแผนเปอร์เซ็นต์ของแผนนะครับ เดี๋ยวผมก็จะสมมุติไปก่อนแล้วกันเนาะ จริงๆเราสามารถลิงก์เข้ากับ S curve ได้เลยนะครับ เอาข้อมูลจาก S curve มาเลย สมมติว่าแผนต้องการ 20% นะครับ แผนต้องการ 20% แล้วก็ต่อมาก็คือ progress นะครับ GRESS นะครับ progress อันนี้เป็น plan ก่อนนะครับ เป็น plan แผนนะครับ แผนต้องการ 20% progress ได้ 15% นะครับ นี่เดี๋ยวไม่เอาตัวเลขนะครับ ไม่เอาจุดนิยม progress ได้ 15% นะครับ อันนี้ หน่วยก็คือเป็นบาทแล้วกันนะ เป็นเงินแล้วกัน เป็นตัวเงินเนาะ แผนเบิกกี่บาทนะครับ โอเค เป็นสัก 1,500,000 โอเค 1,500,000 บาท progress plan นะครับ แล้วก็ ขอใส่ถูกครับ เป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ เปอร์เซ็นต์ของ plan นะครับ เปอร์เซ็นต์ plan อาจจะ 20% นะครับ ต่อมานะครับ ก็เป็น progress อันนี้จริงเราสามารถลิงก์เข้ากับตัว S curve ได้เลยนะครับ เดี๋ยวอาจจะ แต่ว่าเพื่อไม่ให้เสียเวลาก็หน่วยเป็นบาทนะครับ ก็คือตอนนี้เราเบิกเงินได้ละกี่บาทนะครับ โอเค สมมุติว่า progress หน่วยเป็นบาทนะครับ เบิกได้แผนเบิกได้ 1.5 ล้านใช่ไหม ตัว progress อาจจะเบิกได้แค่1.2 ล้านนะครับ นี้ ให้เป็นตัวเลขครับ โอเคเบิกได้1.2 ล้านนะครับ แผน1.5 ล้านเบิกได้1.2 ล้านโอเคแล้วก็ เปอร์เซ็นต์เปอร์เซ็นต์ของ progress นะครับ อาจจะเป็นสมมุตินะครับเป็น 15% เป็นสัก 10% นะครับ 10% ตรงนี้ก็ ต่อมาก็จะเป็นเปอร์เซ็นต์ status นะครับเปอร์เซ็นต์ status status ก็คือผล diff นี่แหละ diff plan ลบ progress นี่แหละจริงๆเราสามารถ Copy มาจากตัว ต้องเอาตัวนี้นะครับ ลบด้วย plan นะครับก็จะเป็นติดลบอยู่10นะครับ ติดลบอยู่10ประมาณนี้แล้วเราก็กำหนดเป็นวันแล้วกันเนาะว่าเป็น status วัน นะครับแล้วก็หน่วยเป็นวันนะ วงเล็บปิดอีกทีหนึ่ง โอเคนะครับอันนี้ก็สมมุติว่าช้าสักลบ15วันนะครับลบ15วันเดี๋ยวขอลบ แถวนี้ทิ้งไปนะครับเรียบร้อยนะครับทีนี้เดี๋ยวเราจะให้มันรายงานสัก7:56นะ ดูว่าในกลุ่มไลน์มันจะรายงานได้ไหมนะครับตอนนี้ 7:55นะ เดี๋ยว 7:56มันก็จะรายงานให้เราแบบนี้อ๋อเดี๋ยวขอลืม บันทึก โอเค กด save เรียกใช้ test ดูก่อน โอเคใช้ได้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวลองดูว่า มันจะส่งให้เราไหมนะครับ 7:56นะครับ คือถ้าเกิดพอเรารู้ว่ามันสามารถส่งข้อมูลจาก Google Sheet เนี่ยเข้าใน Line Group ได้เนี่ยที่เหลือเราก็ มาแก้ไขตัวสคริปต์นิดหน่อยนะครับมันก็จะสามารถได้ข้อมูลที่ เป็นเรื่องเป็นราวมากกว่าที่มาส่งแค่วันหยุดนะครับโอเคไหมฮะมาละ นะครับ เดี๋ยว ขอดูคนดูแป๊บหนึ่งตอนนี้มีคนดูเท่าไหร่เอ่ย นะครับ นะครับเห็นไหมฮะตอนนี้ข้อมูลที่เราตั้งไว้เนี่ยซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเราเอาไปผูกเข้ากับตัว Line Group ได้นะครับ ผูกเข้ากับตัว S curve นะครับโทษที นะครับประมาณนี้เห็นไหม คือข้อมูลแทนที่ก่อนหน้านี้ข้างบนนะครับข้างบนที่เราส่งข้อมูล LINE Group มาเนี่ยมันส่งเฉพาะตัว นับวันหยุดเห็นไหม นับวันหยุดแค่ไม่ใช่วันหยุดแต่วันเริ่มงานวันคงเหลือแล้วก็ทำงานมาแล้วแจ้งเตือนนะว่ากี่วันแต่ว่าพอเราอัปเดตให้มันอีกหน่อยนะครับอัปเดตให้มันอีกหน่อยก็คือ เราให้มันแจ้งเตือนได้ว่าตอนนี้แผนเราเนี่ยต้องเบิกเงินได้ 1.5 ล้านนะครับ แผนสะสมเนี่ยต้องได้ 20% progress เนี่ยเบิกได้ 1.2 ล้าน นะครับเปอร์เซ็นต์ของ progress ตอนนี้คือ 10% นะครับ status ก็คือลบ10คิดเป็นกี่วันก็ลบ15อันนี้ผมแค่สมมุติตัวเลขขึ้นมานะแต่ว่าไอ้ตัวเลขพวกนี้ตัวเลขของแผน ตัวเลขของ plan เปอร์เซ็นต์ plan progress เปอร์เซ็นต์ progress หรือว่า status เนี่ย พวกนี้เนาะ เอาไป ผูกกับตัว S curve ได้นะครับเดี๋ยวผมเปิด S curve ให้ดูนิดนึง ว่าเราสามารถดึงข้อมูลคือ S curve เนี่ยมันมีการอัปเดตข้อมูลอยู่ ตลอดเวลาอยู่แล้วนะเพราะว่าทุกสัปดาห์เราต้องมีการอัปเดตข้อมูล S curve เพราะงั้น เราก็เอาข้อมูลใน S curve เนี่ย มาผูกเข้ากับในส่วนของ ตัวนี้นะครับตัวนี้เพื่อให้มันแจ้งสถานะความล่าช้าเห็นไหม ตรงนี้นะครับตรงนี้ ตรงนี้เห็นไหม ตรงนี้ก็จะแจ้งบอกนะครับว่าแปลนเดี๋ยวซูมขึ้นมาลึกๆโอเคนะครับ ตรงนี้นะครับแปลน 56% progress 45.14 อะไรเงี้ย status ลบ 11.35 คิดเป็น 41.30 วันนะครับอย่างนี้ นะครับเราก็สามารถรายงานได้แบบนี้เลยนะครับรายงานโดยเอาที่ข้อมูลชุดนี้นะครับ เข้ามาตัว import range เข้ากับตัวนี้นะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้เวลาเรา import range มาเนี่ยข้อมูลทั้งหมดมันก็จะเป็นข้อมูลที่รับจาก S curve ส่วนเวลาไทม์ไลน์เนี่ยเราเป็นคนตั้งนะครับถ้าสมมุติว่าเดี๋ยวผมขอแก้ตรงนี้เป็น2ล้าน2ล้านตรงนี้เป็น30 progress เป็นสัก18นะครับตรงนี้จะแก้ตัวเลขให้เราลบสัก20วันนะครับช้า20วันให้ส่งตอน ตั้งค่าเลยนะว่าให้ส่งตอน 87:50 8.00 แล้วกัน ให้ส่งตอน 8.00 ของทุกวันเนาะ เนี่ยตั้งค่าไว้ตอนนี้มัน 7:59 เดี๋ยวอีกแป๊บหนึ่งดูว่ามันจะส่งให้เราจริงไหมนะครับลองดูอีกทีหนึ่ง ส่งเป็นรูปได้ไหม ไลน์ ไอตัว Line Notify ไม่แน่ใจว่าพยายามอยู่นะ คือถ้าส่งเป็นรูปได้คือส่งเป็นลิงก์ครับ ถ้าลิงก์ก็ส่งได้นะครับถ้าส่งเป็นลิงก์ เหมือนที่เราเคยทดสอบไอตัวการส่งอาหารเนี่ยไหมฮะ การส่งรายงานประจำวันเนี่ยส่งเป็น ไฟล์รูปได้แต่เป็นลิงก์นะครับเวลาเราอยากจะดูเนี่ยเราต้องเข้ามาดูแบบนี้นะครับมันถึงจะเห็นเป็นรูป นะครับอย่างเงี้ยมันเห็นเป็นรูปได้นะครับ แต่ว่ามันไม่สามารถส่งรูปได้ แต่มันสามารถส่งรูปลิงก์หรือรูปถ่ายเราเนี่ยส่งมาได้แต่ถ้ามันเป็นลิงก์นะ เราต้องกดอีกทีหนึ่งแล้วก็ ไปแชร์ตัวโฟลเดอร์ที่เป็นโฟลเดอร์ลิงก์เนี่ยให้เป็นสาธารณะออกมานะครับโอเคมาแล้วนะครับมาแล้ว เมื่อกี้เราแก้ไขข้อมูลนะครับ ตัว ข้อมูลตรงนี้นะเห็นไหมลบ20วันเห็นไหมข้อมูลจะ status -20 -12 18นะครับ ล้านสอง 2 ล้านเห็นไหมฮะ256ตอนนี้ข้อมูลตรงหมดนะครับ เพราะงั้นเวลา ทุกเช้าเนี่ยทุกเช้าเลยนะทุกเช้าทุกวัน8โมงเช้าเนี่ย ข้อมูลก็จะส่งให้เรานะครับ ประมาณนี้ นะครับ ก็คิดว่าน่าจะพอเป็นประโยชน์นะทีนี้มีใครอยากจะคอมเมนต์อะไรเพิ่มเติมไหมครับ อยากให้เพิ่มเติมอะไรอย่างเงี้ยคือหลักๆเนี่ยที่ เขียนสคริปต์ไว้ จริงๆมันก็มีการเขียนสคริปต์นิดนึงแต่ว่าถ้าเกิดใคร สามารถนำสคริปต์ไปใช้ประโยชน์ได้นะครับ อยู่ในเครื่องมืออยู่ในโปรแกรมแก้ไขสคริปต์ นี้นะครับอันนี้นะครับ ก็ สามารถไปตั้งค่าเพิ่มเติมได้นะครับ จริงๆก็ไม่ได้ยากอะไรนะครับ แต่ว่า ก็จะเขียนสคริปต์ให้เรียบร้อยแล้ว ก็มีจุดที่ต้องแก้ไขอยู่ไม่กี่จุดนะครับ ก็คืออย่างโทเก้นหรือ spreadsheet หรือตัว sheet name อะไรเงี้ยครับอาจจะต้อง เอามาปรับนะครับ โอเคนะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ ทีนี้เดี๋ยวใครที่ pre-order มานะ pre-order มาในส่วนของการ ทำตัวนี้นะครับ ประโยชน์จริงๆเนี่ยเหมือนที่บอกครับ เดี๋ยวกลับมาดูสคริปต์อีกทีเอ้ยดูตัว ไลฟ์อีกรอบก็ได้นะครับว่า สคริปต์เนี่ยเวลาเราเขียนสคริปต์นะครับมันมีไม่กี่เรื่องครับที่เราสามารถแก้ไขได้ เดี๋ยวให้ดูสคริปต์อีกทีสคริปต์อยู่ในเครื่องมือครับ อยู่ในโปรแกรมแก้ไขสคริปต์อันนี้นะ ก็ที่เหลือก็ประกาศใช้แล้วก็ให้มันเดี๋ยวขอดู trigger แป๊บหนึ่ง trigger ขอแก้ไข trigger ดูครับว่าตั้ง trigger ไว้เป็นเวลาเป็นนาที โอเค ถูกต้องละ นะครับ ขอกลับมาที่หน้าสคริปต์ใหม่ นี่ 31 Project Counting นะครับ ก็จะมีอยู่ เราก็ประกาศตัวแปรให้มันนะครับ แล้วก็มาดูในส่วนของ Line อันนี้กลับลงไป อาจจะลอง test อีกทีเนาะ ให้มันส่งตอน8โมง3นาทีนะครับ ตรงนี้แก้เวลาเฉยๆนะ ผมเซตค่าไว้เป็นเวลารายงาน8โมง3นาทีนะครับ ทุกวันของ8โมง3นาทีต้องส่ง ทีนี้วิธีการรับค่าเวลารับค่าตัว plan เปอร์เซ็นต์ plan progress เปอร์เซ็นต์ progress หรือ status ต่างๆเนี่ยมันรับค่าจากข้อมูลอื่น S curve ซึ่งไอ้คนอัปเดตก็ไม่ได้รู้ตัวหรอกว่าการอัปเดตตรงนั้นมันมีผลกับตรงนี้ เพราะงั้นการตรงนี้เราเป็นการเซตค่าครั้งแรก และที่เหลือเนี่ยเป็นการอัปเดตข้อมูลจากภายนอกเข้ามานะครับ แม้แต่ตัววันเริ่มงานต่างๆเนี่ยมันก็รันเอง ตามปฏิทินถูกไหมเราตั้งค่าปฏิทินให้เป็น today ไว้นะครับ ที่เหลือมันก็จะบวกลบให้เราเองนะว่าตอนนี้ทำงานมากี่วันเหลือกี่วันอะไรเงี้ยอ่ะ8โมง3นาทีแล้วนะครับ ส่งมาแล้วส่งมาแล้วนะครับหายไหม ข้อมูลก็8โมง3นาทีเมื่อกี้ส่งมา8โมงตอนนี้8โมง3นาทีก็ส่งตรงตลอดนะครับ ก็คิดว่าน่าจะได้ประโยชน์นะครับ ทีนี้ เดี๋ยว ใครอยากจะ ช่วยเหลืออุดหนุนนะครับ ก็ ลองดูครับ จริง ๆ มันก็ไม่ยากอะไรจริง ๆ อยากจะสอนฟรีก็ได้นะ แต่ว่า อ่ะพอสอนฟรีแล้วมันไม่ค่อยได้ประโยชน์นะก็เลยให้ช่วยออกเงินออกแรงกันหน่อยแล้วกันนะครับ อันนี้ก็ ลองดูครับว่าเป็นประโยชน์ไหมทีนี้พอเรารู้ concept นะครับ รู้ concept รู้หลักการทำงานแล้วว่าเฮ้ย ข้อมูลในส่วนของ Google Sheet เนี่ย มันสามารถส่งอะไรก็ได้ ที่เป็นตัวเลขเป็นข้อมูลเป็นข้อความ แล้วก็ตั้งค่าให้มันส่งอัตโนมัติเนี่ยส่งเข้าไปใน Line Group ได้นะครับ Line Group ได้เพราะงั้น มันก็ไม่มีความจำเป็นว่าสิ่งที่เราจะไปคิดต่อจากเนี้ยมันต้องเป็น Project Counting เป็นการนับโครงการอย่างเดียวนะครับ มันก็สามารถส่งอย่างอื่นได้ด้วยนะครับอย่างเงี้ยผมก็ลองใส่ดูนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดใครมีตัว S curve นะครับ ก็ วิธีการผูกเข้ากับ S curve ถ้าใครมีตัวที่ ได้ช่วยสนับสนุนช่วยซื้อนะครับ เทคนิคการสร้าง S curve โดย 3117 เนี่ยเวอร์ชัน3 ไปแล้วเนี่ยก็ลองเอาข้อมูลชุดนี้นะครับ ข้อมูลชุดนี้เข้ามาผูกกับตัวนี้นะครับ เราจะได้ข้อมูลอัตโนมัตินะครับ เพื่อจะส่งรายงานให้เราทุกๆเช้าทุกๆวัน นะครับ เพราะงั้นเวลา ทีมงานเนี่ยบางทีเราทำงานเราโดย เอาอย่าว่าแต่มันมีแผนอยู่ในมือครับ ต่อให้แผนแปะอยู่ผนังบางครั้งเราก็ไม่เคยดูนะครับ ทีนี้เวลาการที่มีอะไรมาเตือนมาย้ำเราบ่อยๆเนี่ยมันทำให้เราเนี่ยเข้ากลับมาดูมอนิเตอร์แผนงานหรือ ติดตามงานได้มากขึ้น โดยที่เราไม่ต้องใช้ คนนะครับ โดยใช้ที่เครื่องมือที่เรามีนี่แหละ ใช้ tool ที่เรามีนี่แหละ เป็นตัวที่คอยย้ำคอยเตือนเราว่าตอนนี้เราทำงานมาเราช้าอยู่นะ หรือแม้แต่เราอยากจะบอกว่าเราช้าอะไรเราก็บอกได้ นั้นเราต้องไปเขียนตัวโค้ดเพิ่มเติม ซึ่งหลักการเขียนโค้ดในตัว เขียนสคริปต์นะเขียนสคริปต์ในตัวของ Google Sheet เนี่ยมันก็ไม่มีอะไรซับซ้อนมากนะ ก็ถือว่าไม่ยากนะครับ ฝึกนิดหน่อยก็ใช้ได้ แต่ว่า ส่วนหนึ่งเนี่ยผมก็จะมีโค้ดให้แล้วนะครับ ผมจะมีโค้ดให้แล้วนะครับ ผมจะมีโค้ดอยู่ในตัว Google Sheet นะครับเอ้ย Google Doc นะครับ ซึ่งจะแนบไปให้ด้วยนะครับ แค่ไป Copy วาง ส่วนหนึ่งที่ต้องแก้ไขก็คือในส่วนของโทเก้นนะครับ ตรงนี้ นะครับ ก็ สำเนาโทเก้นเข้ามานะครับ ให้ Copy นะครับ โทเก้นนะครับ จาก Line นะครับ มาวางนะครับ โอเค โอเคนะครับ แค่นี้ ต่อมาครับไอ้ตรงนี้ก็เป็นในส่วนของ ชื่อชีตนะครับชีต ชื่อของ ของ Google Sheet นะครับ ที่เราจะให้มันส่งข้อมูล โอเคนะครับ ส่วนนี้ก็คือ ชื่อแผ่นเอกสารนะ ชื่อของเอกสารนะครับ ก็คือชื่อชีตนั่นแหละ เดี๋ยวชื่อเอกสารแล้วกัน ที่จะให้รายงาน โอเค มีแค่นี้ครับ ชื่อของ Google Sheet ที่จะให้รายงานนะครับ ก็มีการแก้ไขอยู่ 2-3 จุดแค่นี้เองนะครับ นอกนั้นก็ตรงนี้เดี๋ยวค่อยมาสอนอีกทีว่างๆจะมีเวลามาสอนวิธีการ ประกาศตัวแปรนะครับ แล้วก็ การส่งข้อมูลนะครับ send เข้าไปในส่วนของ Line Notify นะครับ โอเค อันนี้เดี๋ยวก็มาเซฟอัตโนมัตินะ ข้อดีของตัว Google App ก็คือเซฟให้เราอัตโนมัตินะครับปิดไปก็ยังได้เลยไม่ต้องกดเซฟ โอเคนะครับ อันนี้ก็ Line Group เดี๋ยวจะลองให้ดูอีกทีว่ามันส่งจริงไหมเดี๋ยวจะไม่เชื่อ ตรงนี้เดี๋ยวตั้งเป็นเปลี่ยนเป็น3ล้าน3ล้านนะครับ ตรงนี้เป็น 45 ตรงนี้เป็น 24 นะครับ ตรงนี้เป็นลบ 32 วันอย่างเงี้ย ให้ส่งตอน 8 โมง 8 นาทีโอเค ดูครับ เดี๋ยวเอามาตั้งไว้เลยนะครับเดี๋ยวขอ พับจอ ตอนนี้ 8 โมง 3 นาทีนะ อีกนาทีนึง ตอนนี้ 8 โมง 7 นาที อีกนาทีดูมันจะส่งไหม ตัวนี้ต้องเป็นตัวเลขลบ 32 นะ แล้วก็ลบ 21 24 ล้าน 2 กับ 3 ล้าน เดี๋ยวจะมาดูว่ามันลบให้เราจริงไหมนะครับ 8 โมง 8 นาทีนะครับต้องจริงๆไม่ต้องลุ้นแล้วครับ มันส่งอยู่แล้ว โอเคนะครับ ตรงนะครับ 32 21 24 25 นะครับ อย่างเงี้ย เราก็ไม่ต้องมาวางใจว่าพนักงานถึงเวลาต้องส่งนะ บอกว่า 7 โมงครึ่งให้ส่งทุกวัน บางทีก็ ลืมบ้างอะไรบ้าง แต่ว่าการที่เราพึ่งของตัวระบบการทำงานบน Google App เนี่ย บน Cloud เนี่ย มันก็ไว้ใจได้นะครับ ถึงเวลามันส่งให้เราแน่นอนนะครับ โอเคครับ ก็วันนี้ก็มีประมาณนี้นะครับ มีคำถามอะไรไหมครับ ก็นะครับ ส่งเป็นรูปเนี่ย ผมไม่แน่ใจว่ามันจะส่งได้ไหม แต่ว่า มันส่งเป็นไฟล์ลิงก์ของไฟล์รูปเข้ามาได้เนาะ อันนี้ทำได้แน่ เพราะว่า ใช้ทำในการ ทำรายงานประจำวันอยู่นะครับ ใช้รายงานประจำวันในการส่ง ตัวข้อมูลเข้ามานะครับ ส่วนการที่จะส่งเป็นรูปแบบ มาเลยอย่างเงี้ย เดี๋ยวต้องไปหาวิธีก่อนว่า มันสามารถเขียนสคริปต์ให้มันเป็นตัว ส่งไฟล์ JPEG เข้ามาใน Line Group ได้เลยไหมนะครับ เดี๋ยวต้องไปดูก่อนว่า Line Notify มันสามารถส่งรูปมาเราได้ไหม นอกจากส่งลิงก์เนาะ แต่ลิงก์ส่งได้แน่นอนนะครับ ลิงก์รูปส่งได้แน่นอน โอเคครับ ก็ ใครยังหยุดอยู่ก็โอเคครับ เดี๋ยวพักผ่อนให้เต็มที่นะครับ เดี๋ยววันที่ 19 วันจันทร์ครับ เดี๋ยวก็มา เริ่มงานทำงานกันใหม่นะครับ โอเคครับ งั้น วันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเจอกันอีกทีนึง มีอะไรใหม่ๆ เดี๋ยวก็มาเล่านะครับ ครับ โอเค สวัสดีครับ